เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dragon Ball Sparking Zero Sparking Episode กันอีกแล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเคยสงสัยกันนะครับ ถ้าเป็นแฟน Dragon Ball ว่าถ้าเกิดจะเป็นยังไงกัน ถ้าเกิดโกฮังเราไม่หยุดฝึกฝนนะครับผม โดยนี่เป็น Original Story ของโกฮังครับ ก็คือในเนื้อเรื่องที่ช่วงฟรีเซอร์มาบุกที่โลกนั่นเองนะครับ โกคูและเวจิต้าได้เดินทางไปดาวของท่านบิลครับ เพื่อฝึกวิชา และทันใดนั้นเองก็เหลือเพียงแค่พวกของโกฮังเท่านั้นเองที่คอยปกป้องโลกใบนี้อยู่ แล้วก็อย่างที่แฟนๆทราบกันนะครับผม หลังจากการคืนชีพครั้งนี้ของฟรีเซอร์นั้น พลังของฟรีเซอร์เองนั้นก็ได้ถูกยกระดับไปอีกขั้นครับ และเหลือเพียง 5 นักรบอยู่บนโลกเท่านั้นคอย ปกป้องโลกอยู่
What are you and your army doing here, Frieza?
ณตอนนี้ แกมาทำอะไรที่นี่ฟรีเซอร์
Is that not obvious to you?
ก็แง้งอ ยู่แล้วก็มา
I'm here for revenge.
ล้างแค้นไงล่ะ
I don't see Goku.
ไอ้เจ้าซุนโกคูมัน ยังไม่มาอีกกันเหรอ
Where has he gone? I came all this way after all, and I would hate to destroy everyone he has ever cared for without also hearing him beg me not to.
เดี๋ยว เหอะ ข้า ฆ่าเพื่อน ของมันให้หมด มัน คงจะเศร้า หน้าดูเลยตอนมันกลับมาถึง โลกใบนี้ เนี่ย โกฮังเล่นงานมัน
Gohan, you defeated Cell as a kid.
เลย เธอน่าจะ ชนะมันได้อยู่แล้วแหละนะ
You should be able to handle this gas bag easily.
จริงไหม
Well,
ก็ถ้า เป็นพวกทหารนะ
I could handle most of his men,
ผมยังพอไหวอยู่แล้วครับ
I guess.
เพียงแต่ว่า
But this is really serious, Bulma.
ฟรีเซอร์ตอนเนี้ยไม่ธรรมดาเลย ตอนนี้พลังมันเพิ่มมาจนกลายเป็นอีกระดับไปเลยล่ะครับคุณบู
Sure, we've gotten stronger, but then again,
บ้า
so has Frieza.
Now, why does that one seem familiar?
โอ้โห ทำไมชายคนนั้นหน้าตาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
Oh, that's Goku's son, no question about it.
ข้านึกออก แล้ว
It's so touching to see children grow.
เจ้ามันลูกชายของเจ้าซุนโกคูในตอนนั้นนี่เองไอ้พวกลิงกัง
Give me some room. He's mine.
ทุกคนถอยไปครับ งานนี้ผมลุยเอง
Sure you don't need some help with this guy?
แน่ใจได้ไม่ต้องให้ช่วยอะ
Yeah, Piccolo.
ครับคุณพิกโก โล
I'm not a kid anymore.
ผมไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว
Suit yourself.
งั้นก็ตามสบายสิ ก็ต้องบอกครับว่างานนี้พี่โกฮังเราก็ลุยกันเต็มที่ครับผมจะทำให้ฟรีเซอร์เปิดเผยร่างสุดท้ายออกมาได้เลยนั่นเอง ก็อย่าเพิ่งประ <laughs> หลาดอย่าเพิ่งประมาทไปครับ ถึงแม้จะอยู่ในร่างซูเปอร์ไซย่านะตอนนี้เนี่ย ยังไม่สามารถกำจัดฟรีเซอร์ได้โดยง่ายนั่นเองครับ เท่าที่ข้าจำความ
If memory serves, this transformation is your final form, isn't it?
ได้ นั่นจะเป็น ร่างสุดท้ายของเจ้าแล้วใช่ไหม ฟรีเซอร์ เอาละเพราะฉะนั้นแล้วก็
If that's the case, I think we're done here.
สู้ต่อไปก็ไม่มีความหมายแล้ว
There's no point in continuing this fight.
เพราะฉะนั้น ยอมแพ้ซะฟ รีเซอร์
Nice!
สุดยอดเลยคุณโกฮัง สุดยอดจริงๆนะครับ
My brother's the best.
พี่ชายผม นั่นพี่ชายผมเอง เฮ้ย
You monkeys are always such a thorn in my side!
แม่ง เอ้ย ไอ้พวก ลิง แกทำข้าโมโหชะมัดเลยเฮ้ ย
Yes, you really are just like your father.
ได้เลย แกมันเหมือนพ่อแกเปรียบ เหมือนกับเจ้าซุนโกคูไม่มีผิด
When I think of Goku,
ในตอนนั้นเอง
just remembering what he did to me makes my stomach churn.
แค่ ข้านึกถึง มัน นึกถึงทุกคำ พูดของมัน ข้าก็รู้สึกไม่
I shall have my revenge by exterminating you all!
ค่อยดีอยากจะโสโครก ข้านึกถึงพวกเจ้าเป็นแค่แมลงโสโครก ยิงแม่งเลยอุ้ย โดนใครบ้างวะนะอุ้ยโอ้อืออ่ะ ระวัง โกฮัง
Gohan!
พี่ พี่ อ้าว ฟรีเซอร์
Frieza, I will never forgive you for this.
เราไม่ ยกโทษให้แล้ว
It's your fault.
แกคิดจะทำร้ายทุกคน ใช่ไหม
Everyone has had to suffer!
ฮะ
What?
อะไรกันเนี่ยเยอะ อัพพลังแล้วจะงอยผมแม่งเปลี่ยนข้าง เฮ้ย เจอ โอ้โห
You don't even have that golden Super Saiyan hair, and yet
เจ้าไม่ ได้เป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว
you're stronger than before.
แต่ดูเหมือนพลังของเจ้าจะเหนือกว่าเดิมอีก นะ
Well then, as long as we're letting pure arrogance take the wheel,
แปลกชะมัดเลย เอาเถอะ ถ้าเจ้า มีพลัง
I might as well follow suit.
ระดับนั้น ข้าก็ต้อง
So let's step it up a notch, shall we?
โชว์ร่างที่แท้จริงของข้าให้ดูเหมือนกันนะอย่า เป็นไงครับพี่น้อง เคยเห็นร่างทองของข้าหรือยังล่ะ
I've left you utterly speechless.
ตอนพูดต้องกระดกลิ้นด้วยนะ
If you surrender now, I might be merciful enough to keep your suffering to a minimum, but no promises.
เอา เถอะ ข้าว่าเจ้ายอม แพ้ดีกว่าข้าจะได้ลด ความทรมาน ก่อนที่เจ้าจะตายจากการต่อสู้กับข้าน่ะ
Surrender?
ยอมงั้นเหรอ
Not in a million years.
ใครจะไปยอมแพ้กันเล่า
All this time,
ฉันน่ะฝึกวิชามา ตลอด
I've worked hard to train myself
ก็เพื่อที่จะปกป้องครอบครัว
so that I could protect the people I love.
แล้วก็ปกป้องทุกคนที่ฉันรัก
So noble and so sad that your efforts were for naught.
โอ้ ช่างเป็น ความพยายามที่ฟังดูไร้ค่า
Your family and all the rest of your friends,
ชะมัด เลย ครอบครัวของ แกนะ
they'll soon perish by my golden might.
ข้าจะฆ่าทิ้ง ภายในชั่วพริบตานี้ให้เอง เฮ้ยจะงอยผมกูเปลี่ยนแล้วเอากูลงเหรอ
His power!
สุดยอดเลยพลังนั้น
Unbelievable.
การต่อสู้นี้ทำให้เขาเก่งขึ้นอีกงั้นเหรอ อยากหน้าทีดึงฟรีเซอร์ ตายซะ หลังจากนั้นโกหังก็ได้เผชิญหน้าเข้ากับฟรีเซอร์ครับ และการต่อสู้สุดท้ายนี้เป็นการตัดสินระหว่างโกหังและฟรีเซอร์นั่นเอง
Take your army, get off this planet,
ก็ไม่ต้อง ห่วงครับผม
never come back,
ว่าพี่โกหัง
give up your evil ways.
เราเนี่ยจัดชุดหนักให้ พี่ฟรีซได้อย่าง
And only then
ง่ายดายเลยครับ
will I stop attacking.
ด้วยการโจมตีสัก ชุดหนึ่งครับจนที่สุดก็สามารถปราบฟรีเซอร์ลงได้นั่นเองครับผมมันจะทำเสียงกันนะแม่
If you think I... Awesome! You took it to him, Gohan!
สุดยอดเอาชนะมันได้แล้วคุณพี่
Nice going, big bro!
เจ๋งไปเลยครับพี่ โอ้โห เฟี้ยวสุดๆ
Thanks, guys. But
ขอบคุณนะทุกคน
it was a close call.
แต่ก็เกือบไปแล้วเหมือนกัน เฮ้ย
Gohan, are you okay?
โกหังเป็นไร เนี่ย
For someone who just won a battle, you look half dead.
ถึงจะเอาชนะได้ที่เจ้าดูตึงเครียดเชียวนะ ก็ครับ
Actually,
คุณพิโกโร่
Piccolo, this battle made me realize I'm not nearly as skilled
ดูเหมือนว่าผมนะ จะยัง อ่อนแอกว่าที่ตัว เองคิดไว้อีกสินะครับ
as I used to be.
เหนื่อย
While I was fighting Frieza,
พอสู้กับฟรีเซอร์แล้ว
even though I outmatched him in terms of power,
ผมถึงรู้ตัว ว่าพลังของผมเอง
it hit me how much I was struggling just to stay alive.
น่าจะมีโอกาสที่ ชนะมันได้ง่ายกว่านี้ถ้าเกิดผมยังฝึกหนักอยู่
Well,
แล้ว
what are you gonna do?
เจ้าจะทำไงต่อล่ะตอนเนี้ย
At times like this, when Goku isn't around and powerful enemies appear,
ในเมื่อโกคูกับเบจิต้า ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ ตลอด ถ้ามี ศัตรูโผล่ขึ้นมาอีก
you're not just gonna cry and run away, are you?
เจ้า คงไม่คิดจะหนีและคิดว่าตัวเองอ่อนแอใช่ไหมล่ะ
Never.
ไม่อีกต่อไปแล้วครับ
I have people to protect.
ต่อจากนี้ผมจะปกป้อง ทุกๆคน
All of you guys included.
ทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้
So Piccolo,
รวมถึงลูกสาวของผม ด้วย
will you help me train again?
เพราะฉะนั้นคุณพิกโกโล
Just like old times?
มาช่วยผมฝึกวิชาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
Sure. I'll put together a special regimen and we'll start right away.
ก็ได้ สิ เดี๋ยวข้าฝึกวิเศษ เพื่อฝึกฉัน ฝึกช่างช่วงฝึกฉันเฮ้ย เมื่อกี้มันเกือบหล่อแล้วนะมันลิ้นพันอะไรวะ ฝึกพิเศษนั่นเอง หลังจากนั้นโกฮังกับ พิกโกโลก็เริ่มฝึกวิชากันครับเพื่อให้โกฮังฟื้นฟูสัญชาตญาณครับผม หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่โลกของไคโอชินเพื่อดึงศักยภาพให้ออกมาเต็มที่ครับ และในโลกนี้เองโกฮังก็ได้ขอเข้าร่วมใน
Going up against the fighters of Universe 6
ศึก การ ต่อสู้ระหว่างจักรวาลที่
be a great chance to hone my skills.
6 กับจักรวาลที่ 7 ด้วยนะครับเพื่อพัฒนาฝีมือ
Please,
การต่อสู้
let me join the team.
ของตัวเขานั่นเอง ใช่ครับหลังจากนั้นเขาก็ได้เจอกับศัตรูตัวฉกาจมากมายครับแล้วก็สามารถเอาชนะฮิโตะสร้างชื่อเสียงไปทั่วจักรวาลเลยครับผม
You know, Gohan, when we went against the guys from Universe 6,
สุดยอดไปเลยนะโกฮังตอนที่เราสู้กับฮิตจากจักรวาลที่ 6นะ
your battle with Hit was amazing!
ลูกสู้ได้สุดยอดมากเลยนะ
Thanks,
ก็ จริงครับคุณพ่อแต่ถ้านั่น
but if that had been a real fight, I would have been in big trouble.
เป็นการต่อสู้ จริงๆแล้วก็ผมคงแพ้เขา ไปแล้ว
Gotta train harder.
ผมต้องฝึกวิชาให้มากกว่านี้
You've certainly been training hard enough.
เท่าที่ข้าดูเหมือนช่วงนี้เจ้าจะตั้งใจฝึกใหญ่เลยนี่
Even I can't help but notice how much your damn power's increased.
<laughs> ดูศักยภาพของเจ้าที่เพิ่มขึ้นสิน่าอิจฉาชะมัด
No doubt. In fact,
ใช่ครับคุณโกฮังสุดยอดจริงๆ
Gohan is leaps ahead of the level he was at when I watched him train.
ตั้งแต่เริ่มฝึกวิชา ใหม่ๆเลย ตอนนี้เขาอยู่คนอีกระดับเลยล่ะ ครับ
This was due in part to the help of the Elder Kai, of course,
ถึงแม้ว่าท่านเฒ่าไค โอชินจะคอยช่วยด้วยก็จริงแต่คุณ
but his own efforts surely played an equally large role.
โกฮังเองก็พยายามจะ สำเร็จได้เลยนะครับเนี่ย ทำไมตาเฒ่าไม่พูดเลยเลยวะ
As of late, your battle with Universe 6 is being talked about across all universes.
โอ้ ยการต่อสู้กับจักรวาลที่ 6 เป็นการพูดถึงต่อกันทั่วจักรวาลอื่นๆด้วยนะ พูดกันแม่งทั้งหมดเลยอะเฮ้ยจริงเหรอ
Really?
ครับ
I had no idea.
ผมไม่อยากเชื่อเลย
Yes, the Supreme Kais from across the multiverse have grown curious too.
ใช่ครับ ได้ยินว่ามีไคโอชิน จักรวาลอื่นก็ให้ความ สนใจด้วยเหมือนกันนะครับ
To know they're all watching me?
เขินจังเลยแฮะ
It's both kind of flattering and embarrassing.
ดูเหมือนจะมีคนที่ไม่รู้จักเรามากมายคอยชมอยู่ซะด้วย หลังจากนั้นเองครับความสงบสุขก็ได้ผ่านไปวันต่อวันตามสไตล์ดราก้อนบอลครับ ฝึกวิชามั่งกินเที่ยวเล่นมั่งครับผม แต่ทันใดนั้นเองครับ ความสงบสุขก็กำลังจะหายไปเพราะอยู่ดีก็มี time machine ปรากฏขึ้นมา พร้อมกับทรังจากโลกอนาคต ขี่ แบล็กเย เฮ้ยเดี๋ยว
Trunks,
ก่อนครับทรัง
it's me!
เป็นไรอะผมเอง
Go on.
คุณโกฮังเหรอทรังกำลังสับสนครับแต่พอได้ยินเสียงของโกฮังก็ได้สติขึ้นมาทันที และขณะนั้นเองก็ได้เกิด ความผิดปกติขึ้นครับทรังกับโกฮังก็บินไปยังตัวเมืองครับหลังจากที่สัมผัสพลังจิตอันแรงกล้าได้ที่นั่นเองครับเป็นที่ที่ศัตรูตัวใหม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าโกฮังและทรังครับผม
It can't be. It's him.
ไม่จริงนะ
Is that
นั่น มันผมนี่
me?
No, not quite.
ไม่ใช่หรอกครับ
Only in body, but not in spirit.
กายนั่นอาจจะใช่แต่ว่าจิตใจเขาไม่เหมือนคุณเลยคุณโกฮัง
I never expected to see you here,
ไม่น่าเชื่อว่าจะ ตามถึงที่นี่ได้นะแบล็ก
Black.
Black?
แบล็กเหรอ
No wonder I couldn't find you, Trunks.
ทรังมาอยู่ที่นี่เองเหรอ
That's bizarre.
ใช่สิ
The ring must have created a tear in space-time.
แหวนแห่งกาลเวลานี่คงพามาสินะ
You're looking quite well,
ไงสบายดีหรือเปล่าโกฮัง
Gohan.
เฮ้ย นี่ อ่อนดอยอ่อนดอยตัวประกอบไปเอ้า ทุงทัง ขี่
Truth be known,
โอกาสเหมาะพอดี เลย
I've often wondered what it would be like to fight against you in this body.
ก็อยากรู้ เหมือนกันว่า ร่างกายเนี่ยมี limit แค่ไหนและใช้งานยังไง
I can't begin to guess who or what you are,
ก็ ไม่รู้หรอกนะว่าแกเป็นใคร แต่ว่า
but my gut tells me you're the worst enemy I've faced yet.
แกต้อง เป็นพวกชั่วร้ายแน่นอนเฮ้ย
Oh, is that what you think?
โอ้ พูดได้ดีนี่
Fine then.
<laughs> ก็ได้ งั้นขอลุยเต็มที่นะซุนโกฮัง ก็หลังจากนั้นครับผมการต่อสู้ก็เป็นไปอย่างดุเดือดครับแต่ก่อนที่จะตัดสินผลแพ้ชนะกันได้นั่นเองอยู่ดีๆมิติก็ได้บูดเบี้ยวขึ้นมาครับกลางท้องฟ้าและแบ็กโกคูก็ถูกดูดกลับเข้าไปครับผม หลังจากนั้นนั่นเองครับผมบูมาก็ได้ตามโกคูกับเวจิต้าให้กลับมายังโลกครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ฝึกวิชายืดดาวของท่านบิวครับแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวจากทรัง
The day this Gohan Black appeared,
อยู่ดีๆ มันก็โผล่มาที่โลกของผม
he said he was going to exterminate the human race,
และเรียกตัวเองว่าโกฮัง แบล็ก และบอกว่าจะกวาดล้างมนุษย์
that he was doing it in the name of justice.
ทั้งหมด เพื่อความยุติธรรม ในตอนนี้ครับผมโลกอนาคตของทรังนั้นกำลังจะถูกทำลายเขาจึงขอความช่วยเหลือจากทุกคนครับ แต่พอทรังได้ยินเรื่องราวของโกฮังที่ตอนนี้มีครอบครัวแล้วเขาจึงลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากโกฮังครับผม หลังจากนั้นแล้วทรังก็ได้เล่าเรื่องราวของแบล็กให้วิสและท่านบิลฟังครับ หลังจากได้ยินเรื่องราวนั้นแล้ววิสก็ได้สังเกตเห็นถึงแหวนแห่งกาลเวลาที่โกฮังแบล็กนั้นถือครอบครองอยู่ และมุ่งเป้าไปหาซามัตซึ่งเป็นไคโอชินฝึกหัดอยู่จักรวาลที่ 10 ครับ หลังจากวิสพาโกฮังนั้นโกฮังก็ได้เข้าต่อสู้กับซามัตแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้นะครับว่าซามัตนั้นคือแบล็กโกฮัง หลังจากนั้นทั้งคู่เองไม่ใช่ทั้งคู่นะทั้ง 4 คนก็เดินทางไปยังโลกอนาคต และได้เห็นซามัตปรากฏตัวณที่นั่นด้วย
So Gohan Black and Zamasu,
พร้อมแบล็กโกฮัง งั้นก็แปลว่า
they aren't the same person?
พวก เขาไม่ใช่คนเดียวกันสินะแบล็กกับซามัตนะ หลังจากนั้นโกฮังและก็ทุกคนก็ได้เข้าต่อกรกับซามัสครับผม แต่บทสรุปก็คือไม่สามารถกำจัดซามัสลงได้เนื่องจากเขามีร่างกายที่เป็นอมตะ ทั้งจึงขัดขวางไว้ได้ครับ และพาพวกโกฮังหนีกลับมายังโลกปัจจุบัน หลังจากนั้นเองครับผมท่านบิวก็ได้ไปจัดการกับซามัสในโลกปัจจุบัน เพื่อหวังที่ให้ซามัสนั้นหายไปจากโลกอนาคตด้วยครับผม ส่วนในระหว่างนั้นเองโกฮังก็ใช้การฝึกนี้ฝึกวิชาคลื่นสะกดมารเพื่อต่อกรกับศัตรู
That should be enough.
เท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว
Though hopefully you shouldn't have to use it.
ข้า ว่าเจ้าอาจจะไม่ต้องใช้มันก็ได้
Thanks for teaching it to me, Piccolo.
ขอบคุณ มากครับคุณพิโกโร่
Listen, I need you to be brutally honest with me.
ผมอยากให้คุณพูดตรงๆเลยนะ ครับ
Do you really think I can pull this off?
คุณคิดว่าผมจะทำได้ไหมกำจัดพวกมันนะ
Why wouldn't I?
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ฮะโกฮัง
The evil containment wave
คลื่นสะกดมันเป็น
is a technique with a low chance of success, right?
วิชาที่มีอัตราสำเร็จต่ำ ใช่ไหมล่ะครับ
If I screw it up,
ถ้าซามัสยังอยู่แล้วก็
and Zamasu isn't sealed away, then...
ผม ไม่รู้จะทำยังไง
Don't start doubting yourself now.
อย่าปอดแหกสิโกฮัง ฟังให้ดีนะ
Gohan, we've all told you enough times how powerful you really are.
ข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่า เจ้านะเก่งกว่าทุกคนทั้งโกคูและเบจิต้า
If you have the will, you can do anything.
ถ้าเจ้าตั้งปณิธานที่จะมุ่งมั่นแล้วก็
That includes using the evil containment wave and saving Trunks.
เจ้าน่ะทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ ทั้งวิชาคลื่นสะกดมารนี่แล้วก็ช่วยเหลือทั้ง ขอบคุณมากเลยครับคุณพิโก โล
You know I'd have no reason to lie to you, right?
ข้าไม่มีเหตุผลที่ต้องโกหกเจ้าอยู่แล้ว เจ้าเชื่อข้าเถอะ
No.
เปล่าครับ
I believe you wholeheartedly, Piccolo.
ผมเชื่อคุณพิโกโลอยู่แล้ว เชื่อ 100% เลย
I'll save Trunks' whole future.
ผมจะต้องช่วยคุณทรังให้ได้
I promise.
ผมสัญญาเลยครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ครับ ไม่ใช่ทั้งคู่นะทั้งคู่เลยทั้ง 4 คนนะครับก็ได้กลับไปยังโลกอนาคตอีกครั้ง เพื่อต่อกรกับแบล็ก แต่หลังจากกลับมาจากที่โลกอนาคตนั้น ก็ได้พบว่าซามัสก็ยังมีชีวิตอยู่ครับพร้อมกับแบล็ก และแล้วก็ได้รู้เหตุผลครับที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ได้ เพราะเป็นพลังของแหวนแห่งกาลเวลา ซึ่งทำให้พวกเขาไม่ถูกทำลายครับผมณขณะนี้ทั้ง 4 คนก็ยืนหยัดเพื่อที่ต่อกรกับแบล็ก แต่ทันใดนั้นเองครับผม ทางฝั่งของแบล็กและซามัสก็ได้เผยไม้ตายครับผม
Behold, the true power of a god!
ถึงเวลาแล้ว สินะ ที่เราจะโชว์พลังที่แท้จริงให้พวกมันดู
It's time to show them divine perfection made whole.
ใช่ ถึงเวลาแล้วแหละ <laughs> เวลาสมบูรณ์แบบของพวกเรานะ อ้าว
Worship me.
จงกราบ
Give praise unto me.
จง สรรเสริญ ข้าพระเจ้าผู้เป็นอมตะ
Me, the beautiful,
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
the sublime,
ผู้สูงส่งและงดงามคนนี้
me, the invincible, the almighty and divine.
เรียกข้าว่า สามัสสึ
All hail Zamasu!
ผู้แข็งแกร่งที่สุด
Justice incarnate!
เอาล่ะนะ ถึงเวลาที่ความยุติธรรมจะได้คืนสู่โลกใบนี้แล้ว จากนั้นเองทั้งคนก็ปล่อยพลังใส่แบล็กครับผม ไม่ใช่แบล็กแล้วตอนนี้เป็นซามัสรวมร่างนะครับ
Still spouting your blasphemy, you lowly, insolent Saiyan.
พวกเจ้านี่โอหัง สิ้นดีเลย เดี๋ยวเจ้าจะได้เห็นแสงสว่างของพระเจ้า
I shall blind
ข้าจะโชว์ให้ดูว่ามัน เป็นยังไง
with my divine light!
ด้วยพลังแห่งแสงสว่างนี้ ยืดบทซะยาว นี่นะ ผมดาพิพากษา โอ้ ไม่ทำเป็นกันซีน <laughs> อ้าวคานหนีไปซะเถอะ คานไปซะ เหมือนกับครอบครัวของแกไงตอนที่ข้าจัดการกับพวกมันนะ
Wait.
<laughs> ว่าไงนะ
What did you do
แกทำอะไรกับบีเดลและปัง
to my wife and daughter?
ลูกสาวและภรรยาของฉัน หลังจากที่ร่างชิงของแกน่ะเหรอ ก็ แกก็น่าจะเดาออกอยู่นะว่าข้าทำอะไรนะ เฮ้ยว่าไงนะ
Pan.
แกบังอาจทำกับคุณบีเดลและก็ปัง อย่า
Pull it together, Gohan!
ใจเย็นก่อนสิโกฮัง
Gotta fall back!
ตอนนี้เราต้องถอยก่อนเดี๋ยวนี้ และแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ถอยทั้ง 4 คนก็ได้ถอยไปตั้งหลักก่อนครับผมเพื่อฟื้นฟูพลังและจัดการกับพวกแบล็กและซามัตที่รวมร่างกันแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็ครับหลังจากที่ฟื้นพลังจากถั่วเซียนทุกคนก็ได้กลับมาที่นี่เพื่อต่อกรกับศึกสุดท้ายครับ นี่สักทีแม่งเอ้ยหน่อยไอ้เจ้า โกหัง โอ้ย จู่ๆซามัตนั้นครับก็เกิดทรมานขึ้นมาและร่างกายก็เริ่มมี
Look,
ความเปลี่ยนแปลงครับผม
since Black's body isn't immortal,
เดี๋ยวก่อนนะ
fusing with Zamasu is corrupting their flesh.
แสดงว่า ร่างกายของแบ็คที่ไม่ได้เป็นอมตะ
They should be weakened.
กำลังส่งผลต่อการรวมร่างงั้นเหรอ
Get him, Gohan!
งั้นเราก็ลุยเลยโกหัง
Right,
ใช่ครับคุณพ่อจังหวะนี้แหละเป็นของพวกเรา
Dad. What do you think you're doing?
เฮ้ พวกเจ้าคิดจะทำอะไร พลังคืนเตาห้า เฮ้ ไม่จริง
Zamasu,
สามารถ
you don't deserve to have mercy.
เราไม่ยกโทษให้แกแน่ไม่เด็ดขาด พวกแก
You!
หมุน นาน
We're close to finishing him now, but
อีกนิดเดียว
I think I'm all wiped out after that.
พวกเราก็จะชนะได้ แล้วแท้ๆ
It's not over yet, Dad.
สบายใจได้เลยครับคุณพ่อ
Here,
เรายังเหลือถั่ว เซียนอีกเม็ดนึง
we've got one Senzu bean left.
เท่านี้แล้วก็พอแล้วล่ะครับไม่เอาหรอก
Nah, I'll pass on that.
ลูกนะ ใช้มัน เถอะ
This is your battle to finish, Gohan!
แล้วจัดการมันซะโกฮัง
Okay.
ได้ครับคุณพ่อ
Please, let me fight alongside you.
คุณโกฮังให้ผมสู้ด้วยเถอะครับงานเนี้ย
But, Trunks,
แต่ว่าทั้ง
you're hurt.
ร่างกายของคุณมัน
I know,
ก็รู้ อยู่ครับ
but this is my fight,
แต่ว่านี่ก็เป็นโลกของผม เหมือนกัน
just as much as it is yours.
ผมก็อยากปกป้องโลกใบนี้
Beg of you, let me protect my own future.
ด้วยมือของผม เอง เพราะฉะนั้นให้ผมสู้ด้วยเถอะนะครับ
You're right.
เข้าใจแล้ว
We go together.
เอาเถอะ เรามาลุยด้วยกันเลยตอนนี้ หลังจากนั้นนั่นเองครับผมศึกสุดท้ายก็ได้มาถึงครับระหว่างซามัต และแบล็กไม่ใช่ครับซามัตที่รวมร่างกับแบล็กและทรังและก็โกฮังครับผมก็ได้รวมพลังกันครั้งสุดท้ายเพื่อต่อกรกับซามัตที่รวมร่าง พวกแก บังอาจมาทำกับร่างกายพระเจ้าของข้าได้ข้าไม่มีวันยกโทษไม่มีวันยกโทษให้พวกแกอย่างเด็ดขาด ข้านะ เป็นอมตะนะเว้ย เฮ้ย โอ้โหมันใช่โนแล้วนะ ต่อไปพวกแกจะขอความช่วยเหลือจากใครอีกล่ะจะมาจากอดีตหรืออนาคต แกก็ไม่มีทางหนีความยุติธรรมของพระเจ้าอย่างพวกเราไปได้ออกเพราะพวกเจ้ามันนะ มันช่างอ่อนแออ่อนแอยิ่งนักไอ้พวกมนุษย์เอ๋ย พึ่งพางั้นเหรอ แล้วมันแย่ตรงไหนเล่า ความยุติธรรมนะไม่ได้วัดกันที่เพียงความแข็งแกร่งอย่างเดียวนะเว้ย ไอ้พวกพระเจ้าอย่างพวกแกนะอย่ามาดูถูกพวกเราหน่อยเลย คุณโกฮัง เอาละครับ งานนี้
To gods,
ลุยกันเต็มที่นะครับ
then of course we're weak.
ตอนนี้แหละ
But you can never make me ashamed of that.
พวกเราจะไม่ต้องรู้สึกกับ ความอ่อนแอของพวกเราอีกต่อไปแล้ว
He once saved my life,
เพราะคุณโกฮังเพราะคุณเลย
and that inspires me to fight for everyone.
คุณเคยช่วยผมในอดีต คราวนี้ผมก็จะเป็นคนช่วยทุกคนเหมือนกัน ลุยลุย <laughs> ผมคิดอย่างนั้นจริงๆ
Believing in each other,
นะครับ
that's what makes us who we are.
มีชีวิตอยู่โดยช่วย เหลือซึ่งกันและกัน
That's what gives us our real power.
นี่แหละ คือสิ่งที่พวกเราเรียกว่ามนุษย์ ลุยสักทีเหอะ มาแล้วมาแล้ว Sparking Episode เว้ย เอ้ย <laughs> ต่อให้พวกแกจะรวมพลังกันสักเท่าไหร่ ก็ไม่มีทางเทียบเคียงกับพระเจ้าอย่างพวกข้าได้หรอก อย่า เอาละค่ะลำแสงถล่มมัน เอ้ย เอาเลยโกฮัง ลุยกันเลยกำจัดมันเลยทั้งนายครับ คุณพ่อ เอ้ย เอาละจังหวะนี้แหละใช้มันเลยโกฮังคุณโกฮังครับ ดีละ วิชาที่สืบทอดจากคุณพิกโลเอานี่ไปกินซะคลื่นสะกดมันหา เฮ้ยหมุนหมุนไม่จริงพระเจ้าอย่างข้าต้องพ่ายแพ้ให้กับมนุษย์เหรอ ไม่จริง ไม่มีอีกแล้วสินะ ไม่มีแล้ว cutscene PowerPoint ยิ้มซะหน่อย ไม่ต้องพาก cutscene PowerPoint แล้ว มันใส่ inner ไปซะเยอะเลยนะตอนนี้ ครับ ในที่สุดก็จบบทสรุปสักทีระหว่างศึกระหว่างแบ็กโกคูทรัง และก็ซามัดนะครับ
It worked!
สำเร็จสักที
We did it!
เราทำได้แล้วครับทุกคน
Your future,
เท่านี้ก็ช่วยโลกอนาคตได้ แล้ว
your whole timeline is safe now.
ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับในโลกของคุณคุณทรัง
Trunks, everything's gonna be okay.
ขอบคุณมากนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
Yeah,
ครับ
it's finally over.
พวกเราทำได้ ด้วยมือของพวกเรานี่แหละ
Well, Trunks,
เอาเหอะทรัง
what are you going to do now?
จากนี้ไปเจ้าจะทำไง ต่อ
Will you stay here?
เจ้ายังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่งั้นเหรอฮะ
If you want to, you're welcome to come back to our timeline.
จริงๆนายมาอยู่กับพวกเราก็ได้นะทรังอยู่ที่นี่ก็สบายดีอ่ะ
I appreciate that.
ขอบคุณครับ
But my place is here,
เพียงแต่ว่า
and now.
ผมอยากทำให้โลกใบนี้กลับคืนสู่สภาพเดิม
It's my duty to help restore this world to the peace it deserves.
และให้มันกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง
I owe everything to you guys.
เพราะฉะนั้นแล้วล่ะก็ พอทุกๆคนที่เคยช่วยปกป้องโลกใบนี้ผมจะทำเพื่อพวกเขาครับงั้นเหรอ งั้นก็ตามใจเจ้าซะทรัง
I believe that you can do anything,
ผมก็เชื่อว่าคุณทำได้นะครับคุณทรัง
Trunks.
สู้ๆนะครับ และแล้วก็จบเรื่องราวของโลกอนาคตที่แบ็กโกฮังปรากฏตัวขึ้นมาครับผม ในวันสุดท้ายนั้นที่ทรังจากไปโกฮังเบจิต้าและโกคูก็ได้บอกลาทรังกลับไปโลกของเขาครับผม หลังจากนั้นโกฮังก็ได้กลับไปดูแลลูกๆของเขา
I'm home, girls.
ก็เป็นตอนจบที่สงบสุขและงดงามของทรังและก็ทุกๆคนครับ ที่ได้มีการใช้ ชีวิตกับครอบครัว
With everything we've been through over all these years,
อย่างอบอุ่น ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ
I know full well
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นนับไม่ถ้วน
I could have never done this alone.
ตั้งแต่วันนี้ แล้วก็อดีต
That's okay,
ทุกคน คอยสนับสนุนเรามาตลอดเพราะอย่างนั้นแหละ
because I had my friends and my family
เราถึงมีชีวิตที่สงบสุขนี้ได้ขอบคุณนะครับ
to support me. I am who I am because of them.
ทุกคน ถ้าไม่ได้พวกคุณแล้วก็ผมคงไม่ได้เป็นคนที่ดีขึ้นขนาดนี้หรอก และแล้วโกฮังก็ได้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องโลกใบนี้และความสงบสุขตลอดไป จบแล้วครับ ตอนนี้ภาคมันดีนะผมว่า ได้ใส่ inner เต็มที่เลยแต่ว่ามันก็ นะมันใส่ inner เต็มที่เพราะว่าสไลด์มันค้างอะผมก็ไม่อยากให้มันมี dead air ในคลิปอะ ก็ครับผมเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมมาลองเล่นกับทุกคนนะครับเนื้อเรื่อง custom ที่แบบ community ก็ทำกันเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดครับ